เกษตรอินดี้สวัสดีจ้าพี่น้องกะมาเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้กะ พามากินข้าวเฮ็ด คลิปกินข้าวแน่เด้อจ้าจักหน่อยว่ามื้อๆเว้นๆอยู่กินจังใดเด้อจ้าอันนี้ก็เป็นทอดปลา เอิ้นว่า ปลาไข่บ่ปลาขาว อ่าบ่ฮู้คือกันพี่น้องนี่จ้า ซื้อมาโลละสามสิบบาทอืมเฮาก็ เอามาทอดครึ่งนึงนี่โลนึงนะจ้ะพี่น้องอีกครึ่งนึงเฮาก็มาเฮ็ดเป็นลาบปลาลาบปลาขาวจ้ะ ก็ มื้อนี้เอ่อ บ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งแล้วเด้อพี่น้องเพิ่งสิได้กินข้าวมาจ้ะ นะจ้ะมากินข้าวนำกันเด้อจ้ะ อันเป็นร่อนในน้ำแม่จ้ะเป็น เป็นแผลมองนี่แต่ย้ำเว้าก็ เลยบ่ถนัด ลาบปลาก็เฮ็ดบ่เผ็ดดอกพี่น้องมัน พริกป่นเบิดก็ใส่แต่พริกพริกโดด อื้อหือ เผ็ดอยู่จ้ะ พริกโดดมันเผ็ดมันเป็นพริกกะเหรี่ยงเลยจ้ะ ตักกินถึงเม็ดมันวางหัน อืม อันนี้เป็น ผักขาไร่น้ำชะอมชะอมไร่น้ำเลยพี่น้องอันนี้อันนี้เป็นพันธุ์ที่เขาส่งออกหรือว่าขายทั่วไปอืมสาวอินดี้สั่งเขามา รอบแรกเอามาปลูกหาสิบต้นรอดอยู่สี่สิบ สองต้นจ้ะ รอบปลูกได้ปีหนึ่งก็ สั่งมาอีกจ้ะเพิ่งลงไปจ้ะอีกห้าสิบต้นจ้ะ เป็นร่อนในก็กินข้าวบ่ค่อย แซ่บปานใดดอกพี่น้อง อันแปรงฟันไปกระแทกที่ใดบูจ้ะ อันนี้ก็เป็นผักเออ เออพี่น้อง มะตูมแขกจ้ะก็เอิ้น ร้านต้นไม้เขาเอิ้นว่าอัน มะตูมซาอุจ้ะ ซื้อมาสามต้นร้อยเขาก็มาปลูกได้ สิบปีหนึ่งอาจจะได้กินใบใบเขากินได้ทั้งอ่อนทั้งแก่จ้ะ ถ้าอ่อนเนี่ยมันสิมีรสส้มๆนิดนึงจ้ะ ถ้าแก่เนี่ยสิเป็นฝาดๆนิดนึงจ้ะกินได้หมดเลยจ้ะกรอบ ทั้งแก่ทั้งอ่อนใบสิกรอบจ้ะเนี่ยจ้ะหอมมีกลิ่นหอมจ้ะ แล้วก็กินกับ ปนกับลาบจ้ะพี่น้อง กินเป็นผักสดจ้ะ ซื้อมาสามต้นร้อย แล้วก็ มะเขือ อันนี้ แก้ระบุ เก็บซาไปแน่นะ อืม เจ็บร้อนไหนมาจ้ะ ก็เลย ลาบปลาแซ่บพี่น้อง นัวแซ่บใส่ได้เลย เรื่องลาบเนี่ยสาวอินดี้เฮ็ดแซ่บ มัน เขาเจ้าว่าจ้ะ เคยไปเฮ็ดอันกับเขาในงาน ผูกแขนทหารไหมพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นผูกแขนทหาร ก่อนไปผูกไอ้ กลางคืนเขาก็มีเลี้ยงกันเฮาก็ไปเฮ็ด ลาบเป็ดให้เพิ่นกินมาจ้ะอันคนที่มาเฮ็ดหั่นให้คั่วให้ก็คือ ชำแหละให้เนี่ยก็คือเป็น ลูกมือของร้าน อาหารดัง ร้านหนึ่งมาจ้ะ วันนี้เฮาก็เข้าใจว่าเพิ่นสิเป็นคนปรุงเองแต่เพิ่นว่าพอถึงเวลาแล้วบ่มีไผปรุงได้อะเขาว่า อัน เพิ่นแค่ชำแหละได้แต่ว่าเพิ่นบ่เคยปรุงเพิ่นอยู่หลังครัวแม่จ้ะพี่น้องก็เลยให้สาวอินดี้เป็นคนปรุง พอปรุงกินกันแล้วเพิ่นว่า แซ่บแฮงนะ เลยถามว่าสู้ร้าน อันลาบเป็ดนี่สู้ร้านดังนี่ได้บ่เพิ่นว่า อืมเพิ่นว่าอืมแซ่บอ่ะ น่าสิแซ่บกว่า ฟุกหรือใดบุพี่น้อง บัดนี้อีกมื้อนึงเพิ่นก็เลยให้เฮานี่ไปเฮ็ดเลี้ยงคนเป็นกระทะใหญ่ๆสิพี่น้อง เฮ้ยสิแซ่บบ่เนาะสิก็พยายามเฮ็ดให้แซ่บที่สุดแต่ว่าเจ้าของก็บ่ได้กินมันก็สิเป็นลาบ เป็ดลาบอย่างอื่นมาจังซี่จ้ะเฮาก็เฮ็ดให้เขาแต่ว่าคนในงานเขาก็ว่าห่อกันเรียบว่าซั่น แต่ว่าของห่อนี่มันก็เรียบอยู่แล้วล่ะแม่นบ่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ว่าคนที่กินในงานเพิ่นก็ว่าแซ่บนำสิแม่จ้ะ มาเด้อพี่น้อง เรื่องลาบนี่ไว้ใจได้เลย ถ้ามื้อใดบ่แซ่บคือผิดพลาด ผิดโตจ้ะ เอา โอ้ยอืมอ๋อหกนาที คลิปนี้สิอยู่ได้แค่สิบนาทีเด้อจ้าถ้าสิบนาทีแล้วสายนี้ต้องขออนุญาต หยุดวิดีโอเด้อจ้า ปลาไข่พี่น้อง โลสามสิบบาทไหมจ้ะ ถ้าตัวใหญ่บางช่วงขายหลายเขาก็โลสามห้า พี่น้องมึงดู อัน ลาบนี่เอามาถ้วยหน่อยเลยจ้ะยังมีถ้วยใหญ่อยู่ในอยู่ในตู้กับข้าวเลยจ้ะเนี่ย เฮ็ดแล้วก็กินได้สองมื้อจ้ะ ทั้ง เบิดเนี่ยกินผู้เดียว โลหนึ่งสามสิบห้าบาทจ้ะ อันปกติบ่บ่ได้นั่งขัดสมาธิกินข้าวแม่จ้ะพี่น้องที่นั่งเก้าอี้ย่อนย่อนขาแม่จ้ะ นี่ ย่านกล้องกล้องมันอยู่ไกลย่านบ่เห็นแม่จ้ะ ผักขาก็อ่อนดีดีจ้ะ นี่จ้ะยอดอวบอวบ อัน กินเป็นธรรมดาแล้วพี่น้องเฮ็ดท่าแซ่บบ่เป็นเลยจ้ะ แซ่บแห้งแต่เฮ็ดท่าแซ่บบ่เป็นเลยนะ มันพอพริกอีกแล้ว ถ้าบ่เป็นร้อนในนี่เผ็ดนี่ก็บ่เป็นหยังละ มะเขือก็หวานหวานนะ จ้ะ ไข่แล้วล่ะ บางคนเขาสิอัน ปิ้ง ปิ้งข้างในเลยจ้ะพี่น้องแต่ว่า เขาอินดี้ขี้คร้านก่อไฟก็เลยทอดเอาจ้ะ ชุบชุบแป้ง โกกิแน่นิดหน่อย ใส่มักเกลือชูรสสำนันจ้ะแซ่บ อันเป็นปลาเขื่อนเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยพี่น้องเพราะว่า หม่องที่สาวอินดี้อยู่นี่เป็นอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นอยู่ ใกล้กับเขื่อนอุบลรัตน์อยู่ประมาณ แปดกิโลแบบว่าจะประมาณเนี้ยจ้ะ แปดหรือสิบห้ามันอาจจะประมาณสิบห้ากิโล ติดกับอำเภอที่เขื่อนอุบลรัตน์อยู่จ้ะเขาเอิ้นว่าหนองกรุงเซินของเฮาอยู่หนองกรุงธนสารนะจ๊ะ เขาก็ อันปลาเขื่อนหอยเขาเขื่อนนี่ได้กินประจำนะจ๊ะ คนเอามาขายเขาก็ซื้อ อยู่เขื่อนนี่ เขาสิเลี้ยง ควายจ้ะส่วนใหญ่ควาย เลี้ยงควายปล่อยไปในเขื่อนแล้วก็ อาชีพกับประมงเลี้ยงปลานิล ปลานิลกระชัง เลี้ยง แล้วก็ปลาเขื่อนนี่เขาจับเขามีฤดูจับถ้าวางไข่ปกติสิเขาสิบ่ให้จับเลยจ้ะผิดกฎหมาย <laughs> อันนี้คือ สาวอินดี้ซื้อมาแล้วก็ เทื่อเดียวแล้วก็แช่แช่ตู้ไว้ อืมแล้วเขาก็ทยอยเอามากิน มีตู้แช่น้ำแข็งไว้จ้ะ ถ้าบ้านหากินธรรมดาได้อยู่จ้ะแต่ว่าถ้าหามาขายเนี่ยช่วง ปลาวางไข่เนี่ยเขาสิบ่ให้ขายจ้ะ มาอยู่นี่ ปีกว่านอกจากไปเล่น ไปเล่นน้ำเทื่อแรกๆก็เดี๋ยวบ่ได้บ่ค่อยได้ไปดอกพี่น้อง ว่า อืมบ่ได้มีอาชีพหาปลา แต่ว่าอยู่นี่เนี่ยชาวบ้านที่เขามีอาชีพหาปลาเขาก็ไปหากันไหมจ้ะ เขาหาบ่เป็นจ้ะพี่น้อง เว้าง่ายๆ ก็เลี้ยงไว้อยู่แต่ในสระเจ้าของเลยจ้ะ จ้าคลิปนี้ก็ อ่าพากินข้าวส่ำนี้เด้อจ้า ก็มื้อนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า